มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ กอช เชิญชวนสมัครกองทุนการออมแห่งชาติวางแผนก่อนวันเกษียณอายุในอนาคตนะครับ กอช มีเป้าหมายก็คือการทำให้คนไทยที่ไม่ได้เป็นข้าราชการเข้ามาสู่ในระบบ เพื่อให้มีบำนาญใช้เหมือนกับข้าราชการในยามชราภาพ โดยให้ความรู้ด้านการเงินเพื่ออนาคตยามเกษียณอายุ ซึ่งผู้ที่จะเข้าเป็นสมาชิกได้ต้องมีอายุ 15 ปีขึ้นไปนะครับ กอช พยายามมุ่งเน้นให้นักเรียนเข้าถึงและก็เข้าใจว่าการวางแผนสำหรับการเกษียณในอนาคตเป็นเรื่องสำคัญ โดยพยายามลงพื้นที่สร้างเครือข่ายตัวแทนเริ่มจากเกษตรกรที่เป็นสมาชิกอยู่ 1 ล้านคน และขยายไปยังประชาชนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะเยาวชนให้มีความเข้าใจเกี่ยวกับกองทุนการออมแห่งชาติ รวมถึงแรงจูงใจที่รัฐบาลจะเพิ่มเงินสมทบให้แบ่งเป็น 3 ช่วงก็คือ ตั้งแต่ 15 ถึง 30 ปี รัฐบาลให้เงินสมทบครึ่งหนึ่ง แต่ไม่เกิน 600 บาทต่อปี อายุ 30 ถึง 50 ปี รัฐบาลให้เงินสมทบร้อยละ 80 ของเงินออม แต่ไม่เกิน 960 บาท ช่วงอายุ 50 ถึง 60 ปี รัฐบาลให้เงินสมทบ 100% แต่ไม่เกิน 1,200 บาท ทั้งนี้สมาชิกจะต้องเป็นคนไทยอายุ 15 ปีขึ้นไป ไม่เป็นข้าราชการหรือสมาชิก กบข และไม่เป็นผู้ประกันตนตามกฎหมายประกันสังคม ยกเว้นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 วงเล็บ 1 สามารถสมัครได้นะครับ ทั้งนี้หากอนาคตนักเรียนที่ออมเงินกับ กอช เข้ารับราชการกองทุน กอช ก็ไม่ได้ตัดสิทธิ์แต่จะออมเงินต่อ หรือจะหยุดส่งก็ได้ ซึ่ง กอช ไม่ได้บังคับนะครับ หากผู้ออมต้องการส่งต่อก็สามารถส่งต่อได้ตั้งแต่ 50 บาท ถึง 13,200 บาท จะส่งเป็นรายเดือน จะส่งเป็นรายปีก็ได้นะครับ ทั้งนี้อยากให้มั่นใจว่ากองทุน กอช มีความมั่นคงสูง เพราะว่า กอช จะคุ้มครองผลตอบแทน หากกองทุนนำเงินไปลงทุนแล้วขาดทุน กองทุนก็จะต้องชดเชยให้กับสมาชิก นอกจากนี้ยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ และสามารถได้บำนาญตลอดชีพหากออมถึงเป้าหมายการออมนะครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าว ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ